บักผากมึงเอ้ยมึงสิเอาเงินกูอีหลีตัวบักห่าทางอันนี้แหม
ค่ำเลยเว้ยบ่มีแนวแก่แนวถอนว่ะ <sighs> หม่องคมๆนี่แล้วแม่เฒ่ามักสิเอากระเป๋าเงินมาวางไว้หม่องนี้วะเฮ็ดจั่งใดดีวะ <sighs> แม่เฒ่ากวดข้าวเมื่อวานมักสิมานั่งอยู่แถวนี้ยามยาวไปยามลาวไปเหี่ยวนี่เฮาต้องเอากระเป๋าเงินให้ได้พอได้แก้เหล้าถ้าขอนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้แท้แน่นอน เฮ้ยบ่ทันมาง่ายดอกล่ะ
มันแห้งแน่ละตัวข้าวนี่เนาะ
ได้ยินเสียงแม่เฒ่ามาแล้วเว้ย
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็พอเก็บละล้านนี่เนาะซ้ำนี่
ได้ยินเสียงแม่เฒ่ามาแล้วเว้ย
โอ้ยเอามาตากผันงามงามตัวละข้าวนี่เกี่ยวจากน้ำผู้ใดนี่เกี่ยวเอาในน้ำโอ้ยขย้อนเนาะตากท่านคันบ่สั่นละมึงแหล่ปื้อปื้อละนี่คันตากบ่ทันนี่อีหลีขย้อนตัวละเนาะได้เอามาตากทันนี่คือสิบ่ตกดอกเด้อมื้อนี้เหลียวเบิ่งทรงหึแต่ว่านั่งอยู่นี่ก็บ่บ่เห็นนกเห็นไก่แม่ล่ะเนาะอุ้ยดีตัวล่ะเอามาตากถูกหม่องพอดีอะไม่มันก็พอพอตอมตอมไว้อยู่ใดล่ะเนาะอุ้ยคืออยู่ใดล่ะนี่เอ้ยอุ้ยงามแฮงเขานี่ก็ได้โอ้ยกูปวดเหี่ยวกูสิไปเหี่ยวก่อนดอกกูจังสิลบมาเฮ็ดใหม่จะมากูยากน้ำเหี่ยวนี่
ไปแล้วแม่เฒ่าไปแล้วอุ้ยได้ละเงิน
ผากมึงเอ้ยมึงสิเอาเงินกูอีหลีตัวบักห่าทางอันนี้แหมมึงเฮ็ดหยังบักผากนี่แหมฮะมึงเฮ็ดหยังอีกแหมฮะโอ้ยจะแม่นกูเบื่อมันเอาไปหมดแล้วบ่บักห่าหยัดนี่แหมวิ่งขย้อนเนาะกูงวกมาผ่อมันเนาะบักผากตั้มอันนี้ยังอยู่บ่ล่ะหึ
ขอเงินแน่
เฮ้ย หาย
ขอเงินแน่
มึงจะขอไปหยังล่ะ
ไปซื้อเรา
โอ้บักอันนี้
มีจักบาทขอแน่บ่ได้บ่
บ่ขอดีๆกูก็บ่ว่าดอกนี่มันจอบลักเอาสิลักให้กูมันจะหายเฮ็ดอีหยังโว้ยแล้วบางเกิบนั่น
เกือบขาดแล้วเนาะให้บอกเจ้าอยากไล่ข่อย
ถีบเอาตืมซะบักผากนี่ห่วยบ่มีหอดปัญญาซื้อเกิบใส่เบิ่งแน่ความซัวมันหลายคันว่าพื้นเงินมีแต่จอบลักจอบหลอยกูก็มัดแนวสิเว้านำมาหาอยากกันอยู่เฮือนนี่แต่ละมื้อแหม